ไปแล้ว หายแล้ว เข้าในพงหญ้าแล้ว พุ่น ทางพุ่นจับหางได้แล้วครับพุ่น อ้ายเราจับหางได้แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ นี่ครับ โอ้ ปลาแห้งครับ ปลาแห้ง เบิ่ง ทางนี้ก็ถืกเพราะทางนี้เอา ใส่ถุงปุ๋ยเรียบร้อยครับ
อันนี้บ่มันหาอยู่หากิน อันนี้เอาไปปล่อย
พุ่น ทางพุ่น ทางพุ่น ทางพุ่นก็เบินขึ้นไปละ
ประมาณกิโลน่ะ
ครับ เอาจับไปปล่อยคืนท้องธรรมชาติ
ประมาณ 8 กิโลครับตัวนี้ ประมาณ 8 กิโลแล้วว่า คำนวณโดยกำลังมือ เดี๋ยวชั่งก็ได้ ชั่งเบิ่งก็ได้ครับ บ่เสีย
เลขคือชื่อเลขบ่
แม่นบ่ โอ้ คัดเคลื่อนไปสองแต้ม สองแต้ม ลูกประกอบ เออ คัดเคลื่อนไปสองแต้ม
คนทางพุ่นเพิ่นก็จับได้อีกแล้วครับ
ไปย่างมันก็เจ้าบ่ได้กับพี่น้องย่านเมือง เออ นะ
ใส่กระสอบไปปล่อยลงแหล่งน้ำครับ นี่ครับ นี่ครับ ติดตามไป
เอามาที่นี่ลุงโบกับที่สิบไปช่วยพี่น้องเด้อ ประจำห้องครับ ประจำหน้าที่พี่น้อง
ให้มันตายไง
เอามันที่ตายเนาะ เป็นตัวนั้นเนาะ มันตายยัง
ปลาต่างแผ่นดิน
โอ้ย ให้เบิ่งเลย
ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังลากเอาปลาที่ตกค้างนะครับ เพื่อจะนำไปปล่อยสู่ธรรมชาติครับพี่น้องครับ ครับ กำลังลากอวนครับ ได้มาก็จะมาใส่กระชังสีน้ำเงินนะครับ ผู้สื่อข่าวครับ นะครับ นี่ผู้สื่อข่าวเต็มเลยครับ เจ้าหน้าที่กำลังลากปลาเข้ามาหาฝั่งครับ ปลาป่ะ เบิ่งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับ ตุกตามตุกตามครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นจะลากขึ้นไป
นี่ครับ
ขยายพันธุ์ต่อครับ
บรรยากาศสดๆไปนำกันพี่น้อง
เป็นการรวบรวมพันธุ์ปลานะครับ
ครับ ตอนนี้อวนเริ่มเข้ามา ปลาเริ่มถืกหลายแล้วครับ นี่ครับ โอ้ย เต็มเลยครับ ปลาครับ นี่ครับ ตอนนี้ค่อยๆ ดึงขึ้นนะครับพี่น้อง
ขยายพันธุ์ครับ ทำแม่พันธุ์
หน้าประตูน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ครับผม หลังจากประตูน้ำได้ปิดเรียบร้อย บรรยากาศท่านผู้ชมครับ ข้างบนครับ เต็มครับผม เต็มทุกที่นั่งครับ บรรยากาศเต็มทุกที่นั่งพี่น้องนะครับ
โอ้ เบิ่งครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่พวกประมงเพิ่นลากขึ้นมาเพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อครับ นี่ครับ
การสดๆ ครับพี่น้อง อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ครับ ประจำวันที่ 24 นะครับ ตอนนี้ประมงครับ รวบรวมปลานะครับ เพื่อปล่อยเข้ารางนะครับ ปล่อยเข้า
เบิ่งครับ อันนี้เป็นปลาที่เจ้าหน้าที่กรมประมงเพิ่นลากขึ้นมาเพื่อจะเอาไปปล่อยลงสู่ลำน้ำพอง ลำน้ำธรรมชาติต่อไปครับ นี่ครับ เพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับ
ไปไหนเลยอะ ไม่ช่างมาบอกเอาไปทางนี้นะ
ครับ เบิ่งครับ สดๆ ครับ ปลา เพิ่นครับ ปลาที่เจ้าหน้าที่กรมประมงเพิ่นลากขึ้นมาครับ เพื่อจะเอาไปขยายพันธุ์ต่อไปครับ หน้าเขื่อนอุบลรัตน์ครับพี่น้องครับ ครับ เพิ่นจะเอาไปใส่ปลาบึกใหญ่ครับ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นลากอวนติดปลาบึกใหญ่ครับพี่น้องครับ กำลังจะเอานี่ไปใส่ครับ นี่ตอนนี้กำลังเอาปลาบึกมาครับพี่น้องครับ นี่ปลาบึก คอยถ้าเบิ่งว่าจะโตใหญ่ขนาดไหนครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเอาปลาบึกมา ที่ยังบ่ทันได้อนุญาตให้ลงนะครับ แต่ว่าชาวบ้านนี่ก็ห้าม ก็ห้ามบ่ค่อยฟัง เพื่อว่าเจ้าหน้าที่ยังต้องการอนุรักษ์จับปลาขึ้นไป เพื่อที่จะขยายพันธุ์ครับ ยังบ่ทันได้อนุญาตให้ลงเด้อครับ คนอยากลงก็ลงครับพี่น้องครับ <laughs> อันนี้เพิ่นก็จะเอาปลาบึกขึ้นไปครับ จะยกปลาบึกไปขยายพันธุ์ครับ นี่ครับ ไทบ้านลงก็อยากลงครับ ครับ แหเต็มไม้เต็มมือมาครับ นี่ครับ เครนมันจะยกปลาไปขยายพันธุ์ต่อไปครับ ปลาบึกรุ่นนี้ประมาณ 50 โลครับ เห็นบ่ครับ ขาวๆ อยู่ข้างในกระชังครับ